เชื่อได้ไงอ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ตั้งแต่สอนร้องเพลงมาเนี่ยหน้าไม่เคยเห็นกันเลย
เอ้า
กันมาตั้ง7 ชั้น
พระองค์ก็ต้องใจเย็นๆพระยาค่ะแล้วค่อยไปว่า
อ้าวน้ำเพชรมางี้ด้วยหนูทางนี้ด้วยลูกเนี่ย
มันจะสอนยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มางี้
เดี๋ยวแป๊บ
หน้าทางนู้นก่อนก็ได้ทางนู้นก่อนก็ได้ครับ เวลากันสักนิดครับขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่ ได้มอบให้นะครับ
ว่างจะว่างแล้วว่างว่างแล้ว
หน้าเวทีด้วยครับขอเวลาสักนิดหนึ่ง เอ้ย ผมก็เกิดอารมณ์มึงจะมามองอะไรกูเล่า <laughs> ไม่ใช่กูร้องไม่เป็นเมื่อไหร่
รุ่นนี้ยังเกิดอารมณ์อีกเนี่ย น้องบิ๊กน้องบิ๊กน้องบิ๊กรางวัล
รับรางวัลก่อน ครับ เวลากันสักนิดครับขอบคุณครับนี่คือความรักที่พี่น้อง
ครับ
เอานางโกงครับน้องเทย่ารับวันนี้เลย
นะ
เอาความมือเนี่ย
ก่อนนะครับ น้องบิ๊กด้วยครับเดี๋ยวน้องบิ๊กรับรางวัลทางนี้ด้วยครับ
ขอบคุณ
อ๋อพวงมาลัยมาให้
เวลากันสักนิดครับขอบคุณ
แฟน
ขนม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 
ครับ
อ๋อ
คุณพยศนะคะ
ขอโทษ
ขอบคุณคนพี่สาวพี่สาวมาก
ขอบคุณนะครับ น้องบิ๊ก
ได้ตังค์ไม่ดูของ
น้องบิ๊กหน้าเวทีด้วย
น้องบิ๊กน้องบิ๊ก
ดูสิ ครูเพลงไม่มาสักทีเลยแหม
รางวัลใช้ไม้ครับหน้าเวทีครับ
ไหวแล้วนะองค์หญิงน่ะใจร้อน
เฮ้ย หน้าเหมือนน้อง
น้ำเพชรน้ำเพชร
อีกหน่อยลูกเอา
สะใภ้กูเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ใคร
เนี่ยครับ เดินโยกเลย แฟนคลับตัวจริงของสอนรามครับ
เอ๊ะจำได้จำได้ คนนี้นี่เองถึงว่าวันนั้นมนรักกลับบ้านสว่าง
เจ๊ลง
อะไรแย่งไอเบลไงนี่เมียไอเบลเขาเนี่ย
ขอบคุณครับ
แหมเดินเดินประกวดนางงามเลยนะเจ๊ส้ม
คนเขาสวยอ่ะ นี่จัดการอะไรให้หน่อยดิ
จัดการอะไรอ่ะ
ม่านอ่ะ7 ชั้นน่ะ
เอ้ยไอ้ม่านไม่มีปัญหาเดี๋ยวเจ๊โบผมฉันจัดการเองม่านของฉันแหวกเข้าไปเลย
เจ๊โบด้วย
ป่านนี้
ไปเข้าไปเลย
เราเพลง
ครู
จริงนะ
ไม่มาไอ้หนูก่อนนะลูกนะ
เข้าไปเลย
จ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้า
สวัสดีเจ๊
มาแล้วไอ้หนู
ได้เวลาสอนร้องเพลงแล้วล่ะ
นี่ ป้าจะบอกข่าวดี
ข่าวดีอะไรอีกอ่ะ
เอ้าวันนี้พอคุณเขือไม่อยู่
คุณเครือไม่อยู่
ไม่อยู
เจ๊จะบอกว่า
่ ปลอดโปร่งไม่ต้องกันม่าน
จริงหรือเปล่าเจ๊
โอ้ยจริงสิลูก
กราบแทบเท้าครับเจ๊ก่อนครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เท้าเจ๊อยู่นี่ไงเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่ถือไม่ถือ
แก
พ่อกูไม่ถือ
แกอยู่นอกนี่ไม่ต้องเข้าไปยุ่งเขา
อะ
นั่งลงนั่ง
อย่างนี้เหรอ
เออ
พี่ทอง
โอ้ยครูเสียงดัง
ไม่ ต้องเฝ้า แหมสอนมาตั้งหลายเดือนแล้วไม่ทำอะไรเรานั่งลง
ครูจ๋า
จ๋า
ทำไมวันนี้ครูเนี่ยมาสอนร้องเพลงช้าจังเลย
นั่งเฝ้านั่งนี่ นั่งเฉย
ก็อารมณ์มันหงุดหงิดนิดหน่อยแต่ว่าวันนี้อารมณ์ดีแล้ววันนี้นะไม่ต้องกั้นม่านแล้ว
จ้ะ
คือว่าสอนได้ตามสบายเลยผู้ขุนเคืองไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่จ้ะแล้ววันนี้ครูจะสอนร้องเพลงเหมือนเพลงเมื่อวานหรือเปล่า
เอางี้ ร้องเพลงเมื่อวานให้มันแม่นๆก่อนนะ
ก็ได้จ้ะครู
ถ้าเกิดร้องดีก็ค่อยเปลี่ยนเพลงไปเรื่อยๆจำได้หรือเปล่า
จำได้สิจ้ะ
เอางี้ดีกว่าเปิดดูก่อนก็ได้ถ้าจำได้ค่อยปิดนะ
ได้เลยจ้ะ
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
เร่งไมค์หน่อยเร่งไมค์หน่อยไม่ค่อยได้ยินเสียง เร่งมอนิเตอร์ข้างในหน่อย
ถ้าจำได้ก็
รับรองนะว่าวันนี้ต้องร้องเพราะกว่าครูแน่ๆจ้ะ
จริงเหรอ
จริงสิ
แหมพูดซะเขินเลย
เขินจังเลย
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับเพลงน้องบิ๊กสักครั้งครับ
ได้ไหมเรา
เลิศมากพ่อครู
หากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถู ห้องใจไม่ให้ดำด่าง หนักเบาฉันเอาทุกอย่างจำได้เหรอแล้วแต่เธอ สั่งมา
ไปดู
ไม่ต้องเข้านั่งนี่แหละ
เป็นนางเอกในหัวใจเธอ
จะไปกวนเขาทำไมนั่งเฉย
เชื่อไหม
ค่อยๆเข้าใกล้เรื่อย
ลูก กี่ปี ไม่มี นี ยา ถ้าหากสมหวัง
ๆไม่ต้องดูแล้ว
ได้ร่วมเดินทางดังว่า
จะรักและเฝ้าบูชาขอเธอมาอยู่คู่
เขินจังเลย
กับฉัน หากแม้สมหวังเหมือนดังใจคิด จากตัวชีวิต <laughs> ไม่มีแปรผัน
ไม่ต้องเข้าไปนั่งนี่แหละปล่อยเขาจะไปขัด
มอบใจมัน คง
จ้ะ
ซื่อตรงต่อกัน
รักไว้ตั้งไว้คู่กัน
มันจะแปลกหรือเปล่า
เป็นพอ
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี
จ้ะครู
สร้างสรรค์ไมตรี กี่ปีไม่มีลวงล้อ
สิ่งที่ขาดได้
<laughs>
สองเราร่วมใจกันต่อ
ดอกรักจะบานชูช่อวันและคืนสดชื่น <laughs> สุขสม เขินเหรอจ๊ะ เขินสุดตัวเลย
นึกเนื้อไม่ค่อยออกจ้ะครู
อย่าไปเกรงสิจ๊ะเชียงทอง
จ้ะ
ร้องตามธรรมชาติ
จ้ะครูจ๋า
สบายๆไปเลย เออ ตาฝาดหรือเปล่าว่าเราเนี่ย มันแปลกๆไปนะ
เขินจัง
<coughs> หากแม้สมหวังเหมือนดังใจคิดตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน
จ้า
มอบใจมัน คง ซื่อตรงต่อกัน
รักวันตามวันโลดเล่นเป็นต่อ
ขอเป็นผู้ให้ รับใช้ คนดี เอ้ยเหงื่อแตกแล้ว
จ้า
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี สร้างสรรค์ไมตรี กี่ปีไม่มีลวงโลก
สิ่งที่ขาดหาย
สวยจังเลย
สองเรา ร่วมใจกันก่อ
ดอกรัก เจอ ตกใจเลย
จ้า
ดอกรักจะบานชูช่อ วันและคืนสดชื่นสุขสม
ปล่อยเลยอย่าไปยุ่งเชื่อเนี่ยเพราะไหม
เชียงทอง ครูอะอยากกอดเชียงทองไปแล้วขอกอดสักทีนะ
ไม่ต้องไปยุ่งเขา
เชียงทองจ๋า
เขากำลังสอนทำนองเพลงตีเพลงโน้ตเพลง
เชียงทองอ่ะ เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากที่สุดเลย ครูเนี่ยไม่เคยเห็นใครสวยแบบเชียงทองมา
ปล่อยเลยอย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งเขาเขากำลังสอนอยู่จะไปขัดจังหวะทำไมล่ะเชื่อ
เชียงทอง เฮ้ยพี่ป้าเข้าก่อนเร็วเชียงทองเฮ้ยเฮ้ยน้ำลายยืดแล้วเร็วเร็วน้ำลายไหลแล้ว
เฮ้ย
เชียงทองเร็วเร็วเร็วตายแล้ว เฮ้ยตบนางเอกเหรอ
เฮ้ย